ฟูจิสกิซัง
ชิมิสึคุง
ขอโทษนะครับ รอนานหรือเปล่า
ไม่หรอกเธอมาตรงเวลานั่นแหละ ฉันสิมาก่อนเวลา
ฟูจิสกิโซราโนะ เป็นเด็กสาวที่สดใสและก็ร่าเริง เป็นที่ชื่นชอบของคนในห้อง ฟูจิสกิซังอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อืม อยากยิงเป้ากับกินสายไหมนะ
ถ้าอย่างนั้นผมเลี้ยงสายไหมนะ ตอบแทนที่มาด้วยกันในวันนี้
เอ๊ะแบบนี้ดีกว่า ถ้าฉันชนะยิงเป้าเธอค่อยเลี้ยงละกัน
เข้าใจแล้วครับ ตอนเทศกาลฤดูร้อน วันนี้ฟูจิสกิซังตกลงที่จะมางานเทศกาลกับผม ผมมั่นใจเลยว่ามันจะต้องเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต แต่ผมก็สงสัยว่าฟูจิสกิซังโอเคจริงๆเหรอ ที่มากับผม เอ่อ นั่นมันพวกผู้หญิงห้องเรานี่นา
โทษทีนะชิมิสึคุง
เดี๋ยวฟูจิสกิซัง ทำไม อยู่ๆเราต้องวิ่งออกมาด้วยล่ะ
<laughs> โทษที โทษที ตรงเมื่อกี้มีเพื่อนของฉันอยู่นะ
อ่า อย่างนี้นี่เอง คงไม่อยากจะให้เพื่อนเห็น ว่าอยู่กับผมงั้นสินะ ขอโทษด้วยนะครับ ทั้งที่คุณควรจะไปเที่ยวกับ เพื่อนๆของคุณแท้
ทำไมถึงพูดงั้นล่ะ
ๆ ผมหมายถึงคุณไปกับเพื่อนไม่ได้ ก็เพราะว่าผมชวนคุณมา
ชิมิสึคุง ฉันโกรธจริงนะ
เอ๋
ฉันตั้งตาคอยวันที่จะมาเที่ยวงานเทศกาลกับชิมิสึคุงมาตลอดเลยนะ ที่วิ่งออกมาน่ะ ก็เพราะว่าฉันอยากให้เราได้อยู่กันสองคนต่างหาก
อืม
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเที่ยวกันต่อนะ
เออ ครับ
เธอบอกว่าจะพาฉันเที่ยวให้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยไม่ใช่เหรอ ฉันจะรอดูนะชิมิสึคุง
ได้เลยครับ